ปกติน้ำตาลถุงนี้นะครับจะมีมูลค่าประมาณ 27-28 บาทนะครับเทียบเท่ากับราคาที่ผมเคยซื้อนะ120 จนถึง 150 เลยนะครับและหลายคนเนี่ยหาซื้อยากมากนะครับนั่นก็คือกากน้ำตาลวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำสูตรน้ำตาล1ลิตรนะครับให้ได้ปริมาณกากน้ำตาล 5-6 ลิตรนะครับแต่เรามีอะไรบ้างใส่ยังไงบ้างนะครับทำไว้ใช้ได้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกนิดนึงประโยชน์ของกากน้ำตาลนะครับใช้กับพืชผลทางการเกษตรใช้ยังไงได้บ้างนะครับ1เราจะไม่ใช้โดยตรงเราจะเอามาทำเป็นนะครับผสมน้ำทำให้เป็นปุ๋ยหมักนะครับผสมน้ำเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับหรือเป็นส่วนประกอบของการทำน้ำหมักไล่แมลง สามารถทำเชื้อจุลินทรีย์นะครับได้หลากหลายมากอันนี้เป็นประโยชน์ของน้ำตาลนะครับแล้วทำมาเป็นกากน้ำตาลและกากน้ำตาลนะครับแต่ก่อนก็แบบเอ้ยทำไมคุณต้องทำนะครับ1หาซื้อยาก2นะครับหลายคนไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าแต่ก่อนกากน้ำตาลเนี่ยคือถูกให้กันฟรีๆลิตรละ2บาทตอนนี้มันไม่ใช่ลิตรละ2บาทนะครับ1แกลลอนเนี่ย มีค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ120จนถึง150บาทนะครับคุณ คิดดูนะครับแต่ก่อนมัน2บาทให้ฟรีอะไรเงี้ยโอเคเราเข้าใจได้แต่ถ้าใครได้ปริมาณนะครับหรือราคาของกากน้ำตาลหาซื้อได้ง่ายและราคาถูกเนี่ยก็ไม่ต้องทำสูตรนี้แต่ถ้าใครที่มีปัญหาหาซื้อยากอยากทำเก็บไว้ใช้นะครับรวมไปถึงอยากให้มันลดต้นทุนนะครับตัวนี้ทำแบบนี้ครับไปกันเลยครับ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลง่ายกว่าที่คิดครับเพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลยไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไปสนใจสั่งซื้อได้ที่ @Fishhead99 ครับ
ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเติมน้ำสะอาดไปประมาณนะครับ500 มิลลิลิตรนะครับหรือประมาณครึ่งลิตรไม่เกิน1ลิตรนะถ้ากระทะคุณใหญ่คุณสามารถใส่เป็นลิตรก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ1กิโลกรัมลงไปในน้ำเดือด หลังจากนะครับที่เรากวนให้ละลายแล้วก็ปล่อยให้เดือดนะครับไม่ต้อง งวดเคี่ยวให้งวดเคี่ยวให้จนน้ำน้อยนะครับเอาเท่านี้ก็คือเริ่มแบบเป็นคาราเมลแบบอ่อนๆเนี่ยตามข้างเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องการให้มันเป็น อาหารของจุลินทรีย์นะครับก็คือต้องการความหวานนี่แหละนะครับก็ปิดแก๊สได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้ใส่ซีอิ๊วดำเนี่ย ซึ่งมีราคานะครับไม่ได้แพงเนาะหาซื้อตามแถวบ้านได้ เราจะใส่ประมาณ100 ซีซีครับสูตรนี้นะหรือประมาณขวดกระทิงแดงอะครับ นี่นะครับ มันจะช่วยให้เป็นเรียกว่าเทียบเท่ากับน้ำตาลได้นะครับ ทำง่ายนะครับทำให้ใช้ได้เลย ใครที่ชื่นชอบนะครับการทำเกษตรในตรงนี้ก็เรียกว่าเราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับจะน้ำหมักสูตรไหนฮอร์โมนสูตรไหนก็แล้วต้องพึ่งนะครับพวกน้ำตาลนะครับหรือการน้ำตาลทำแบบนี้ยิ่งดีนะครับเราจะได้น้ำที่เรียกว่า เนืดๆประมาณนึงนะครับพอเข้ากันได้ดีนะครับก็ ยกนะครับมาเทในน้ำที่เราเตรียมไว้ครับ ไม่ต้องรอให้เย็นนะครับ ก็เทลงไปผสมกับน้ำนะครับ ที่เราเตรียมไว้อีกประมาณ4 ลิตรได้เลย ล้างพวกที่มันติดขอบนะครับ เพราะมันเป็นความหวานเนาะมันก็จะแบบมีบ้างนะ โอเค จะได้ประมาณนี้ครับ วิธีเก็บนะครับ เราก็เก็บในภาชนะไม่ว่าจะเป็นขวดหรือแกลลอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราจะเก็บในที่ร่มไม่ให้โดนแดดเนาะนี่ประมาณนี้ครับ สูตรนี้นะครับไม่มีกากและตะกอนอยู่แล้วนะครับ น้ำที่เรามาใช้ผสมนะครับ จะเป็นน้ำประปาก็ได้นะครับ หรือน้ำบาดาลก็ได้ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้กากน้ำตาลประมาณ 5-6 ลิตรนะครับ ถ้าเราไปซื้อเนี่ยแกลลอนหนึ่งนะครับ100 กว่าบาทแน่นอนนะครับ อันนี้เราทำไว้ใช้แล้วก็ไม่ต้องนะครับไปตะเวนหาซื้อในปริมาณที่ซื้อใช้ได้ยาก แล้ววิธีใช้ใช้ยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเก็บในที่ร่มก่อนเนาะตามที่ผมบอกนะครับอันดับที่ 2 ก็คือเราจะใช้ได้ 2 รูปแบบแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ แบบแรกก็คือเอาไปทำน้ำหมักชีวภาพนะครับ ก็จะเอาตัวนี้นะครับไปใช้แทนกากน้ำตาลได้เลย สมมติว่าในสูตรนั้นต้องใส่กากน้ำตาลนะครับ2 ลิตรนะครับเราก็ตวงเข้าไป 2 ลิตรได้เลย ความหวานมันก็จะประมาณใกล้เคียงกับกากน้ำตาล นะและอีกแบบนึงนะครับ เราสามารถให้กับต้นไม้ได้ไหมนะครับ ไม่ได้ไม่ดีไม่เหมาะนะครับ เราต้องเอาไปผสมกับEM ก่อนอย่างเช่น น้ำสะอาด 1 ลิตรนะครับ วิธีการขยายนะ น้ำสะอาด 1 ลิตร EM 2 ช้อนโต๊ะกับน้ำตาลอันนี้ครับ2-3 ช้อนโต๊ะก็ใส่เข้าไป แล้วก็ทิ้งไว้ 7 วันนะครับ มันก็จะมีเรียกว่าถูกย่อยแล้วนะครับ น้ำตาลเนี่ยจุลินทรีย์ปริมาณจุลินทรีย์ของ EM ก็จะมากขึ้นเพราะว่ามีน้ำตาลอยู่นะทีนี้เราก็เอาไปบำรุงดิน อันนี้มันจะเหมาะนะครับ มันจะให้จุลินทรีย์นะครับ นำแล้วก็มีนะครับ ตัวช่วยที่เป็นขยายตัวของจุลินทรีย์เนี่ยก็คือน้ำตาลนะครับก็คือความหวาน และอีกแบบหนึ่งนะครับ เราเอาไปใช้กับกองปุ๋ยใช้ยังไงครับอย่างเช่น100 ซีซีนะครับต่อน้ำ10 ลิตร แล้วก็ผสมคลุกเคล้านะครับ อันนี้ถึงไม่มีจุลินทรีย์ EM เนี่ยเราก็เอาไปลดกะกองปุ๋ยได้เลย มันจะช่วยให้ย่อยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ตัวดีนะครับ แล้วจะทำให้คุณ ทำกองปุ๋ยนะครับได้ง่ายโดยใช้สูตรกากน้ำตาลนะครับ ใครชอบสูตรนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆทำนะครับ เก็บไว้ใช้ภายในบ้านได้เลยนะครับ มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ